All that scratching is making me itch.
ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาดูเวสป้าครับ ทำค้างไว้นานแล้ว เอามาทำต่อครับ เวสป้าสร้างเองครับ จะออกแนวคลาสสิกหน่อยๆครับคันนี้ เครื่องเมดครับ เมดตองร้อย เมดตองหนึ่ง ก็เหลือทำค่อนข้างเยอะครับ อาจจะใส่ท่อสูตรสักใบหรือท่อตีเองครับ เดี๋ยวต้องดูกันอีกทีหนึ่งก็รอชมกันต่อไปครับ ขอบคุณครับ